สวัสดีครับยินดีต้อนรับทุกท่านนะครับเข้าสู่การอัปเดตข่าวสารของปีศาจแดงแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดอย่าร่วมสนุกตื่นเต้นเร้าใจครบจบทุกความมันในที่เดียวสามารถแอดไลน์ได้ที่ แอท พี เค สองสี่ เริ่มต้นกันที่แมนยูพร้อมประเคนค่าจ้างเป็นสถิติใหม่ในพรีเมียร์ลีกให้กับเอริกเทนฮากหลังลือว่าพวกเขาเนี่ยสามารถบรรลุข้อตกลงด้วยวาจากันได้แล้ว ล่าสุดนะครับสื่อหลายสำนักในแดนผู้ดีรายงานว่าสโมสรปีศาจแดงแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดครับพร้อมที่ทำให้เอริกเทนฮากนะครับกลายเป็นผู้จัดการทีมชาวรัฐที่รับค่าจ้างมากที่สุดในฟุตบอลพรีเมียร์ลีกโดยสื่อได้ระบุได้ว่าตอนนี้ทัพปีศาจแดง และก็กุนซือชาวรัฐวัย ห้าสิบสอง ปีรายนี้ครับสามารถบรรลุข้อตกลงด้วยวาจาเป็นที่เรียบร้อยแล้วซึ่งทำให้เขากลายเป็นผู้จัดการทีมรายที่ห้านับตั้งแต่ที่ปี สองพันสิบสาม ครับต่อจากกุนซือชื่อดังหลายคนทั้งเดวิดมอย หลุยส์ฟากัล โจเซ่ มูรินโญ่และก็โอเล็กนาโซชานี่ยังไม่นับรวมผู้จัดการทีมชั่วคราวทั้งไมเคิลคาริกและก็ราฟนังเนกที่กำลังจะหมดหน้าที่ในอีกสองเดือนข้างหน้านี้ด้วยข่าวที่ว่านะครับบอกว่าแมนยูนะครับได้บรรลุข้อตกลงด้วยวาจากับเอริกเทนฮากหลังถูกประโคมด้วยสื่อหลายสำนักตั้งแต่เมื่อคืนวันอังคารที่ผ่านมาสื่อว่ากันว่าที่สุดแล้วนะครับบอร์ดบริหารปีศาจแดงได้ตัดสินใจที่จะเลือกกุนซือชาวรัฐเหนือมาริโซโปเชติโนสลับเก้าอี้นายใหญ่แห่งถิ่นโอลด์แทรฟฟอร์ด สื่ออย่างเดอะเทเลกราฟครับได้รายงานด้วยว่ากุนซือชาวรัฐ ห้าสิบสอง ปีรายนี้กำลังกลายเป็นผู้จัดการทีมชาวรัฐที่รับค่าจ้างแพงที่สุดในประวัติศาสตร์ของฟุตบอลพรีเมียร์ลีกซึ่งก่อนหน้านี้ผู้จัดการทีมชาวรัฐในถิ่นโอลด์แทรฟฟอร์ดอย่างหลุยส์ฟาเกาครับว่ากันว่าได้รับค่าจ้างอยู่ที่ สามจุดสาม ล้านปอนด์ต่อปีแต่เทนฮากนะครับจะได้มากกว่านั้นแม้ณตอนนี้นะครับยังไม่มีการเปิดเผยตัวเลขที่ชัดเจนก็ตาม ส่วนการประกาศแต่งตั้งเอริกเทนฮากนะครับอย่างเป็นทางการนั้นสโมสรปีศาจแดงพร้อมที่จะรอเวลาที่เหมาะสมต่อไปในขณะที่เอริกเทนฮากครับก็มุ่งมั่นและหวังว่าช่วงเวลาที่เหลือของซีซั่นนี้กับอาแจ็คเขาจะสามารถมีสมาธิได้อย่างเต็มที่โดยมีเป้าหมายพาสโมสรยักษ์ใหญ่ในกรุงอัมสเตอร์ดัมครับคว้าแชมป์ลีกให้ได้อีกครั้งหนึ่ง ก่อนที่จะย้ายไปทำงานกับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดในถิ่นโอลด์แทรฟฟอร์ดเพราะนอกจากแมนยูแล้วนะครับในช่วงต้นสัปดาห์ที่ผ่านมามีรายงานด้วยเช่นกันว่าอาร์บี ไลป์ซิกนะครับหนึ่งในสโมสรยักษ์ใหญ่จากเยอรมนีกำลังจับตาดูสถานการณ์ของเอริกเทนฮากอยู่เช่นเดียวกันครับอย่างไรก็ตามครับดูเหมือนว่าโอกาสที่เขาจะเลือกย้ายกลับไปทำงานในเยอรมนีอีกครั้งหนึ่งนั้นน่าจะยังไม่เกิดขึ้นในอนาคตอันใกล้นี้เพราะเอริกเทนฮากเองนะครับมีความใฝ่ฝันมาตลอดว่าวันหนึ่งเนี่ยเขาจะต้องคุมทีมอย่างแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดและสิ่งนั้นกำลังจะเกิดขึ้นในอีกไม่ช้าครับเมื่อไม่นานมานี้เอสวินฟานเดอร์ซาครับเจ้าหน้าที่ระดับสูงของสโมสรอาแจ็คได้ออกมาพูดถึงโอกาสความเป็นไปได้ที่เอริกเทนฮากนั้นจะย้ายออกจากสโมสรหลังจากที่เขาพาทีมอาแจ็คกลับมาอยู่ในจุดสูงสุดในเอเรดิวิซีลีกฮอลแลนด์ได้อีกครั้งหนึ่งรวมถึงฝากผลงานที่สุดยอดในกรุงยุโรปอย่างศึกยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกที่ไปไกลถึงรอบรองชนะเลิศเมื่อปี สองพันสิบเก้า ย้อนไปเมื่อปี สองพันสิบสาม ครับเดวิดมอยเองคือผู้จัดการทีมคนแรกที่เข้ามารับตำแหน่งต่อจากเซอร์อเล็กซ์เฟอร์กูสันแต่เขาก็อยู่ในตำแหน่งเพียง สิบ เดือนเท่านั้นก่อนจะโดนตะเพิดออกไปเพราะไม่สามารถคว้าตัวในการลุยศึกยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกให้กับทีมได้ ส่วนภายใต้หลุยส์ฟานกัลครับแม้แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเองคว้าแชมป์เอฟเอคัพได้แต่นั้นไม่ได้เพียงพอต่อการรักษาเก้าอี้ของกุนซือชาวรัฐเพราะแม้ว่าพวกเขาสามารถคว้าแชมป์เอฟเอคัพได้แต่เขาก็ไม่สามารถพาทีมจบท็อปโฟร์ได้เหมือนกับเดวิดมอยนั่นจึงต้องตกจากเก้าอี้ตามมอยไปในขณะที่โจเซ่ มูรินโญ่ครับที่สามารถพาทีมคว้าแชมป์คาราบาวครับแล้วก็ยูโรปาลีกได้แต่ทว่าเขาก็มีปัญหามากมายเกิดขึ้นในการทำหน้าที่ของเขาโดยเฉพาะกับนักเตะภายในทีมที่เขามีข่าวว่าหลายแข้งไม่กินเส้นกับกุนซือชาวโปรตุเกสโดยเฉพาะป็อกบาทำให้เขาต้องออกจากเก้าอี้ไปเช่นเดียวกันในช่วงปลายปี สองพันสิบแปด จากนั้นแมนยูก็ต้องมีการแต่งตั้งโอเลกนาโซชาครับเข้ามาทำหน้าที่กุนซือชั่วคราวก่อนจะมอบตำแหน่งดังกล่าวให้กับเขาอย่างถาวรหลังจากที่ทำผลงานได้อย่างเข้าตาครับกับบอร์ดบริหารได้อย่างน่าเหลือเชื่อแต่กุนซือชาวนอร์เวย์วัย สี่สิบเก้า ปีรายนี้ก็มีอันเป็นไปเสียก่อนตั้งแต่ช่วงต้นของซีซั่นนี้หลังจากไม่สามารถพาทีมทำผลงานได้ดีพอสุดท้ายจึงต้องดูกันนะครับว่าเอริกเทนฮากเองที่สื่อกำลังประโคมข่าวว่าจอจะนั่งเก้าอี้นายใหญ่แห่งถิ่นโอลด์แทรฟฟอร์ดนั้นจะสามารถพาปีศาจแดงกลับสู่ความรุ่งโรจน์ได้อีกครั้งหรือไม่ครับ สำหรับข่าวต่อมาครับ ราล์ฟ รังนิกนายใหญ่ของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดครับลุ้นราฟาเอล วารานครับกองหลังตัวเก่งกลับมาลงสนามช่วยทีมในเกมบุกไปเยือนลิเวอร์พูลในวันอังคารนี้ได้เซนเตอร์ทีมชาติฝรั่งเศสรายนี้เคยมีปัญหาในเรื่องของการบาดเจ็บมาตลอดฤดูกาลนี้และล่าสุดนั้นมีปัญหากล้ามเนื้อนี่ไม่ได้ช่วยทีมในเกมเมื่อสุดสัปดาห์ที่บุกไปแพ้กับเอเวอร์ตัน ศูนย์หนึ่ง รวมถึงเกมล่าสุดที่เปิดบ้านเอาชนะนอริชซิตี้ สามสอง เมื่อคืนวันเสาร์ที่ผ่านมาด้วย ล่าสุดนะครับรังนิกเองได้เผยกับวารานใกล้จะกลับมาลงสนามได้ครั้งหนึ่งแต่ก็ยังลุ้นว่าจะสามารถช่วยทีมในการบุกไปเยือนแอนฟิลด์ในวันอังคารนี้ได้หรือไม่ในขณะที่เอดิสันคาวานี่ครับสกอตต์แมคโทมิเนเฟสและก็ลุคชอนั้นบาดเจ็บทั้งหมด ผมคิดว่าน่าจะเป็นวารานครับเขาเป็นคนที่หวังเป็นอย่างยิ่งที่จะกลับมาอย่างน้อย หนึ่งหรือสอง เกมที่จะพบกับลิเวอร์พูลหรืออาร์เซนอลรังนิกได้กล่าวส่วนนักเตะรายอื่นครับผมยังไม่เห็นได้ว่าจะกลับมาในช่วง สองสาม วันข้างหน้านี้ สำหรับฤดูกาลนี้วารานลงทุกรายการเพียง ยี่สิบห้า เกมเท่านั้นโดย สิบแปด เกมเกิดขึ้นในพรีเมียร์ลีกและยังทำประตูให้กับทีมไม่ได้ด้วยนะฮะอันนี้ก็ต้องลุ้นนะครับ สำหรับข่าวต่อมาครับเอียนไรส์ครับอดีตกองหน้าของอาร์เซนอลครับมองว่าถ้าหากเกมรับของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดยังเล่นแบบเกมที่พบกับนอริชซิตี้คงโดนลิเวอร์พูลนั้นไล่ทุบอย่างแน่นอนปีศาจแดงเปิดบ้านเฉือนชนะนกขมิ้นเหลืองอ่อนครับ สามสอง ในเกมพรีเมียร์ลีกเมื่อวันเสาร์ที่ผ่านมาโดยทีมนะครับออกนำไปก่อน สอง ประตูจากคริสเตียโนโรนัลโดแต่ก็โดนตามตีเสมอยังดีที่สตาร์โปรตุเกสนะครับยังกดฟรีคิกเป็นแฮตทริกให้กับทีมเนี่ยคว้า สาม แต้มแบบหวุดหวิดเมื่อมองจากเกมรุกของลิเวอร์พูลครับที่เล่นงานแมนเชสเตอร์ซิตี้ในเกมเอฟเอคัพทางไรท์เองชี้ว่าหากเกมรับของปีศาจแดงยังเป็นแบบนี้คงโดนไล่อัดอย่างแน่นอนถ้าเกิดว่าโรนัลโดนะครับไม่ได้อยู่ในที่แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดพวกเขาไม่มีทางที่อยู่ใกล้ถึงจุดที่พวกเขาอยู่ในตอนนี้ไรท์ได้กล่าวผ่านพรีเมียร์ลีกโปรดักชั่นหลังชัยชนะ สาม สอง นั่นคือสิ่งที่คุณต้องจ่ายและเขาได้แสดงผลงานออกมาเขามหัศจรรย์ยอดเยี่ยมมากๆเขากำลังพูดถึงทีมท้ายตารางอย่างนอริชซิตี้ครับที่สามารถทำได้สองประตูใส่แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดในวันนี้และถ้าพวกเขายังสามารถเปิดพื้นที่ของยูไนเต็ดแต่ถ้าหากว่ายูไนเต็ดยังเล่นแบบนี้ ในเกมพบกับลิเวอร์พูลนะครับพวกเขาคงโดนทุบเละอย่างไม่ต้องสงสัยครับ ข่าวต่อมาครับรังนิกชูกานาโซดีพอเป็นขาประจำชุดใหญ่แล้ว ราฟรังนิกครับกุนซือชั่วคราวของแมนยูครับ มั่นใจว่าอาเลฮันโดกานาโซครับแข้งดาวรุ่งยังมีดีพอที่จะก้าวขึ้นมาเป็นขาประจำในทีมชุดใหญ่ของสโมสร เจ้าหนูวัยสิบเจ็ดปีนะครับ ที่มีชื่อเป็นตัวสำรองในเกมล่าสุดที่เปิดโอลด์ทราฟฟอร์ดเอาชนะนอริชซิตี้ สามสอง เมื่อคืนวันเสาร์ที่ผ่านมาครับซึ่งทางรังนิกชี้ว่ากานาโซที่ขึ้นมาซ้อมกับทีมชุดใหญ่ในช่วง สองถึงสาม สัปดาห์ที่ผ่านมามีศักยภาพที่จะประสบความสำเร็จกับสโมสรได้กานาโซเนี่ยลงซ้อมกับเราในทีมชุดใหญ่ในช่วงสองสัปดาห์ที่ผ่านมาผมรู้ว่าเขาคือหนึ่งนักเตะที่มีอนาคตมากที่สุดเลยคนหนึ่งรังนิกได้กล่าวผ่าน เอ็ม ยู ที วี แต่เขาเพิ่งจะอายุ สิบเจ็ด ปีเท่านั้นแต่เป็นนักเตะที่หวังอย่างยิ่งว่าเขาจะสามารถยืนหยัดขึ้นมาได้ ถ้าเขาพยายามทำให้ดีขึ้นในทุกวันเขาจะไม่เพียงแค่เป็นตัวสำรองเท่านั้นแต่มีโอกาสทุกๆอย่างที่เป็นไปได้ในการลงเล่นกับสโมสรแห่งนี้สำหรับกานาโซนะครับที่ถูกเรียกติดทีมชาติอาร์เจนตินาชุดใหญ่ก่อนหน้านี้ทำไป สิบสอง ประตูกับหกแอสซิสต์จาก สามสิบ เกมที่ลงเล่นให้กับทีม ยู สิบแปด และ ยู ยี่สิบสาม ในฤดูกาลนี้ด้วยครับ ข่าวต่อมาครับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดครับวางราคาขายดีนเฮนเดอร์สันนะครับผู้รักษาประตูมือสองที่ สี่สิบ ล้านปอนด์เป็นรายงานจากเดลิเมลครับมีการเปิดเผยว่าปีศาจแดงครับพร้อมปล่อยนายด่านวัย ยี่สิบห้า ปีรายนี้ออกจากทีมซึ่งที่ผ่านมาเนี่ยนิวคาสเซิลยูไนเต็ดได้แสดงความสนใจในมือกาวรายนี้อย่างมากแต่ไม่สามารถตกลงราคาได้สำเร็จในรายงานนะครับแจ้งว่าสาลิกดงนะครับกลับไปไล่ล่าตัวหลังจบฤดูกาลนี้กระนั้นนะครับทางปีศาจแดงเนี่ยวางราคาขายดีนเฮนเดอร์สันนะครับอยู่ที่ สี่สิบ ล้านปอนด์ด้วยคือเจ้าดังกล่าวนะครับระบุทุกอย่างขึ้นอยู่กับสโมสรนิวคาสเซิลยูไนเต็ดพร้อมทุ่มเงินดึงเฮนเดอร์สันไปร่วมทีมหรือไม่ซึ่งทางเจรจามีการลดราคาอาจจะไม่ง่ายเพราะทางปีศาจแดงนะครับถือสัญญานักเตะจนถึงปี สองพันยี่สิบห้า กระนั้นสื่อมองว่านิวคาสเซิลยูไนเต็ดน่าจะเป็นทีมเดียวที่จะจ่ายในราคาดังกล่าวได้รวมไปถึงการแบกค่าแรงของดีนเฮนเดอร์สันนะครับที่เชื่อว่าตอนนี้รับอยู่ที่ หนึ่งแสน ปอนด์ต่อสัปดาห์จากปีศาจแดงครับ นี่คือการเบรกข่าวสารของปีศาจแดงแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดครับก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้กับทีมงานในการทำคลิปต่อไปสวัสดีครับ